แกะสูตรทำวิดีโอล้านวิว ไวรัลวิดีโอล้านวิวส่วนใหญ่ของลูกเกดนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจ ข้อคิดต่างๆในชีวิต ที่จะพีคตั้งแต่หัวข้อแล้วก็ต้นคลิปเลย เลยทำให้มีคนเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ กดแชร์ แล้วก็แห่เข้ามาติดตามลูกเกดเยอะมาก เพราะวิดีโอเหล่านี้ค่ะ มอบคุณค่าให้กับผู้คน สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน เขาสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้จริง เชื่อมโยงกับความรู้สึกของคนดู ช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ช่วยทำให้เขาได้มีมุมมองความคิดมากขึ้น ช่วยให้เขามีแรงบันดาลใจมากขึ้นจำไว้เลยค่ะว่าใจความสำคัญของไวรัลวิดีโอนั่นคือการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อไหร่ วิดีโอนั้นมีโอกาสเป็นไวรัลได้แน่นอนค่ะจะเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกก็ได้ เช่น ก่อนดูวิดีโอเรารู้สึกท้อหมดกำลังใจ แต่หลังจากที่ดูวิดีโอแล้วเนี่ยรู้สึกมีไฟมากขึ้น หรือก่อนจะดูวิดีโอเนี่ยมีความคิดความเชื่อแบบผิดๆเกี่ยวกับสิ่งนี้ แต่พอหลังจากได้ดูแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนความคิดไปอีกมุมหนึ่งเลย นี่แหละค่ะคือการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเปลี่ยนจากลบเป็นบวก หรือเปลี่ยนจากที่บวกอยู่แล้วให้บวกบวกขึ้นไปอีก ทั้งหมดค่ะมันขึ้นอยู่ที่การสื่อสารคอนเทนต์ เพราะไวรัลเนี่ยมันก็มีทั้งในแบบที่ดังในเรื่องที่ดี หรือแบบดังในเรื่องที่อาจจะโดนโจมตีก็ได้สำหรับใครนะคะที่อยากมีไวรัลวิดีโอแบบ value ไวรัลแบบสร้างคุณค่า ทักมาปรึกษาลูกเกดได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ